ทำไม Valhein ถึงเป็นแครี่ขั้นเทพในโปรลีก นอกจากใน rank ที่มีอัตราชนะสูงแล้วเนี่ย ในแข่งก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแครี่ที่โคตรโกงเลยในช่วงต้นเกม late game เนี่ยก็ยังแรงเหมือนเดิมเลย เจ้าแวนของเราเนี่ยถูกจัดอยู่ใน rank S ของการแข่งขัน เอ พี แอล สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ มีอัตราชนะสูงมากและมีอัตราการแบนสูงมาก และใน rank เนี่ยก็มีอัตราชนะสูงเช่นกันนะครับ จะไม่เหมือนกับแครี่ tier เดียวกันอย่างเอลสูกับสจวตนะ ที่ในแข่งเนี่ยอัตราชนะสูง แต่ว่าใน rank เนี่ยอัตราชนะต่ำ ฉะนั้นแวนเป็นฮีโร่หนึ่งตัวที่ทุกคนเนี่ยควรฝึกเล่นนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างที่หลายคนเนี่ยยังไม่รู้เกี่ยวกับแวนหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของ passive นะครับ passive แวนเนี่ยจะสุ่มกระสุนออกมา สาม สี จั่วแดงสร้างความเสียหายวงกว้าง สีเหลือง stun สีฟ้า ลด cooldown ทุก skill ลง หนึ่ง วิ ถ้าจั่วเหลืองรัวๆเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต้องขยับเลยครับ และมีอีกหลายอย่างเกี่ยวกับแวนนะครับ ที่หลายคนเนี่ยยังไม่รู้ บางคนเนี่ยยังสงสัยอยู่เลยนะว่าทำไมผมเนี่ยปา ulti ทิ้ง ก็มีคน donate ให้สอนเล่นพอดีเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ ฝั่งเขาเนี่ยเปิดเป็นดอเรียนะครับ ก็ไม่หวั่นนะ เปิดแวนเฮเลนใส่เลย สามดาวสุดท้ายเขาเป็นคาเฟนี่ลิกเตอร์แล้วก็นาคอสนะครับ ฝั่งเราก็เตี่ยวเซียนยีน่าแล้วก็ อาร์ โอ อี ต้นเกมเนี่ยฮีโร่ฝั่งเราได้เปรียบนะ แต่ว่า late game เนี่ยเอ็นเอียงไปทางฝั่งเขานะครับ เกมนี้อัดไว้นานมากแล้วนะ ปัจจุบันเนี่ย ไอ ดี นี้จะ สามสิบ ดาวแล้วนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะ stream หนึ่งทุ่มทุกวันนะครับ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็อยู่กับ โฟร์เยส นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเดินเกมของแวน rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลย พลังแฝงเนี่ยจะมี สอง แบบนะ แวนมีคนเล่นไว้หลายสายมากเลยนะครับ เจาะร้อยก็แรงมากเลย แต่ว่าผมแนะนำเซตมาตรฐานแล้วกันนะ เซตที่ top เซิร์ฟส่วนใหญ่ใช้กัน patch นี้จะมีเพิ่มมาอีก item ชิ้นหนึ่งก็คือธนูตีไกลนะครับ patch นี้เป็นอะไรที่ฮิตมากสำหรับแวนนะ เพราะว่าจะหาจังหวะเข้าไปจ่าย damage เนี่ยค่อนข้างยากนะ โดนโฟกัสง่าย ธนูตีไกลเนี่ยมันช่วยทิ้งระยะได้นะครับ แล้วก็ เมจใน meta นี้หลายตัวเนี่ย skill แพ้ธนูตีไกลมากเลยนะ อย่างอิกกี้คิกซี่นะครับ เวลาปา skill โซนเนี่ย ถ้าแวนไม่ออกธนูตีไกลมันจะเข้าไปตียากนะ ลิเดียนาก็เหมือนกันนะครับ ถ้าแวนกดธนูตีไกลเนี่ยจะจ่ายถึงมาก damage จะไกลมาก เอาง่ายๆเลยยิงไกลแล้วก็แรงมากเลยนะครับ แล้วเวลาที่เราจ่าย damage ไกลๆเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่รู้นะ จั่วแดงรัวๆนี่วิ่งติดกันนี่แตกคู่แน่นอน แล้วก็ต้นเกมเนี่ยแวนมัน trade ไหวกับฮีโร่หลายตัว patch นี้น่าจะยืนแล้วลำบากหน่อยก็น่าจะมีแค่ฟินิกนะครับ ที่เหลือเนี่ยไหวชิลหมดเลย เอา damage แรกได้เลยนะครับ ยังไงเขาก็เจ็บกว่านะ และเกมนี้ฝั่งเราเป็นคาฟินี่ด้วยนะครับ เล่นง่ายเลย เพื่อนเรามาเติมนะ ยืนวัดได้เลยนะครับ เจ็บจัดเลย ฝั่งเขามาห้าตัวนะ เล่นต่อได้นะครับ เรามีเฮเลนนะ ได้นาคอสมานะครับ รีก่อน ทำ wave ต่อครับ มังกรยังไม่มีใครได้นะ แล้วก็ patch นี้เนี่ย ulti ของแวนเนี่ยไม่มี damage แล้วนะครับ damage เบามาก การตีธรรมดาของแวนเนี่ย damage จะแรงกว่า ulti อีกนะ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมจ่าย ulti ทิ้ง patch ใหม่แล้วนะครับ patch นี้เนี่ย damage แวนมันสามารถทำให้ stack เต็มเฉยๆ แวนที่เวลา stack เต็มเนี่ยมันจะตีเร็ววิ่งเร็ว การเก็บ stack มีสองทางนะครับ ก็คือใช้ skill หนึ่ง skill สองนี่แหละ แล้วก็ตีปกติ แต่ถ้าเราใช้ ulti เนี่ย stack เราจะเต็มทันทีเลยนะครับ ก็วิ่งเร็วตีเร็วทันทีเลย ulti เลยไม่มี damage นะ damage เบามาก แทบจะไม่มีผลเลย แล้วจ่าย skill สอง stun ไปครับ จั่วเหลืองอีกสองรอบลูเมียไม่ได้ขยับเลยนะ แรงมากครับ มีเฮเลนนะเล่นต่อได้นะครับ ฝั่งเขาไม่มี mage ละ ป่าเรามาพอดี อย่างนี้รอดยากครับ ดอเรีย ฝั่งเขาเปิดกลางกับ mage ก่อนนะ เราก็เลยรู้ว่ายังไงต้อง combo กับลูเมียนะครับ ก็เลยยัดแวนเฮเลนใส่ซะเลย ลูเมียก็เป็น mage อีกตัวหนึ่งที่แพ้ธนูตีไกลนะ นาคอสเจ็บมากนะครับ ได้เลนแล้วก็ถอยเลย รอ mage เรามาเติมนะ ใน fight เนี่ยเปิด ulti แล้วก็วิ่งซอยเลยนะครับ เห็นหลอดบนหัวเราไหมครับ หลอดนี้เนี่ยถ้าหลอดหมดก็ stack หายนะ ฉะนั้นพยายามเลี้ยง stack นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตี creep ตีป้อมฝั่งตรงข้ามก็ได้นะ เพื่อที่ไม่ให้ stack หมด เห็นไหมครับว่าเวลาเก็บ stack ใหม่เนี่ยมันช้านะ ต้องตีหลายครั้งเลย กับอีกทางหนึ่งให้มันเร็วก็การใช้ skill เพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิด ulti เนี่ย stack เต็มเลยนะครับ ulti เราแปดวินะ การใช้หนึ่ง skill จะได้หนึ่ง stack นะครับ สอง skill ก็สอง stack นะ จะให้เต็มเร็วก็ใช้ skill หนึ่งครั้งตีหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้ skill อีกหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าถ้ารีบอย่างผมก็กดหนึ่ง สองพร้อมกันก็ได้นะ ไม่ต่างกันมาก นาคอสทำร่างยาวเลยนะครับเนี่ย เกมนี้ผมออกเป็นโบเคนนะครับ เพราะว่าฮีโร่ฝั่งเขาเนี่ยบางๆทั้งนั้นเลย ทำเว็บล่างก่อนนะครับ เลนกลางไฟกันละ เกมนี้มีน้องต้นไม้ด้วยนะเล่นเมจนะครับแล้วก็น้องบุ๊กเล่นเป็นเฮเลนนะ เพจแล้วนี่เมนโลมเต็มเลย ลิกเตอร์ยืนไม่ไหวครับ อย่างนี้รอดยากครับ เอาแล้วดอเรียเดินมาอย่างนี้รอดยากครับ เหลือนาคอสตัวเดียวนี่ผมแม็กเลยเนี่ย โลมบอกผมตามไม่ทันแล้วพี่รีบเกิน ไฟนี้คุ้มมากนะครับเก็บฝั่งเขาได้หมดเลยนะ แลกผมไปแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ได้ป้อมล่างป้อมบนมายาวเลย ชิ้นต่อไปก็แน่นอนครับธนูตีไกลนะ Dark Slayer ต่อเลยนะครับ โอ้โหแล้วซอยเร็วจัดเลยเซตนี้ ซอยเร็วมาก ซอยยับยับเลย ทำกลางต่อครับ ให้ป่าไปทำล่างนะ ยีน่าโดน ตอนนี้ก็หายไฟมากนะครับ โดนงัดไปหนึ่งที โอ้โหนาคอสโฟกัสเรา แรงไม่ได้ด้วยนะไฟนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ หาเงินต่อครับ เหมือนอ้อยจะโดนนะ เรียบร้อย object ต่อเลย ถ้ามาวัดกลางน้ำนี่ฝั่งเราได้เปรียบนะเมื่อกี้มุมไม่ค่อยดีนะครับ ซอยเร็วจัด ทำเว็บล่างต่อครับ เลนกลางน้องต้นไม้โดนปะน่ะ ผมเลือกที่จะปล่อยเลนบนนะ นาคอสเอามังกรอยู่นะครับ ชิ้นต่อไปออกเป็นดาบแดงนะครับ ตอนนี้มีคนทวงลูกแล้วนะ ลูกก็เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่แถบนี้มันเล่นยากนะครับแต่ก็จะสอนให้นะ คนเล่นน้อยนะครับพอคนเล่นน้อยเนี่ย คนดูก็จะน้อยตามนะ ผมเลยสอนฮีโร่ meta แล้วก็ฮีโร่ที่มันเก็บดาวง่ายซะส่วนใหญ่ เอาตัดลมเขาได้อย่างนี้โอ้โหไม่ได้ขยับเลยครับ เมจแช่สวย ถ้าเมื่อกี้ flicker หลบได้จังหวะหนึ่งนี่หมดตี้เลยเนี่ย เสียดายจัดเลย อ่ะแต่ว่าได้ป้อมล่างมาอยู่ครับ เอาใหม่ครับแก้มือ ทำเว็บกลางก่อนนะครับ ดอเรียโผล่อย่างนี้ แล้วผมแม็กไง อย่างนี้รอดยากครับ นาคอสตุ๋ยบน มียีน่ากาบนะ มา ตอนนี้ไอเทมพร้อมละ พร้อมซอย แรงมากครับ โอ้โห ไม่มีตัวไหนตายเลย เสียดายมาก ขาด damage ไปนิดเดียวเองนะ แต่ว่าซอยมันมากครับ แวน patch นี้ ผมเลือกที่จะออกเป็นไกอานะ ผมว่าถ้ามีเลือดอีกนิดนึงเนี่ย ยังไงเฮเลนก็ฮิวทัน และอีกอย่างเนี่ย ผมโดนลิกเตอร์กับลูเมียแรงมาก สามวิดาเซเยอร์เกิดนะครับ เวลาเดินเข้าพุ่มก็กด stun รัวๆนะ ตอนโดนจะได้ stun ทันนะครับ มาครับแล้ว stack เต็ม โอ้โห ตีไกลมากครับ นู่นน่ะ ดอเรียกับลูเมียไปแตกอยู่ตรงนู้นเลย ถ้าจะแรงเวอร์ขนาดนี้ มา เดี๋ยวนะ นาคอสโคตรแรง โอ้โห นาคอสโคตรโหดเลย นาคอสมันเอาจริงคนดู แล้วเกิดมาอ้อยกับนาคอสใส่นัวกันครับ ผมกำลังวิ่งไปเติมนะ ลิกเตอร์ฝั่งเขาเข้ามาซ้อน ซอยยับ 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 โอ้โห แล้วนาคอสมาอีก แลกไปนะครับ ผมได้ shutdown นะ ลิกเตอร์ได้สอง ตอนนี้คือเซตก่อเกิดไว้แล้วนะครับ ยังไงไกอาก็ไม่น่าพอนะ โคตรแรงเลยนาคอส ยืนใกล้กันนี่น่าจะโดนปาดหายหมด ผมไม่กล้าเข้า L ซ้ายนะครับ เคเมจเช็คละ ค่อยๆยึดไปทีละพุ่มนะ เพราะว่าเราต้องโซน object นะครับ สิบห้านาทีนะ ใครพลาดเสียก๊อตนี่เรียบร้อย นาคอสอยู่ล่าง เอาแล้วเมจมาอยู่อะไรตรงนี้ครับเนี่ย อย่างนี้รอดยากครับ ลูเมียมาดักตรงนี้เฉยเลย ป่าเราล้วงแครี่เขาได้นะ ฟรีจัดเลยครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ นาคอสอย่างนี้รอดยากครับ ซอยยับ เกมนี้ก็ชนะไปนะ โหโคตรตึงเลยนาคอสฝั่งเขา ก็อยู่ในแรงค์สิบสามดาวนะ ผมอ่านไว้เมื่อ ห้า วันที่แล้วนะครับ Legendary Cost คิว เอ็ม วี พี แล้วก็เหรียญทอง Carry นะครับ คะแนน สิบสามจุดแปด คิว สิบห้า ตาย ห้า แอสซิสต์ แปด ตัวนะครับ damage สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเยอะมากๆ เป็นไงกันบ้างครับ กับการเดินเกมของ Valhein แครี่ที่น่าหยิบนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย ฝั่งที่หยิบแวนมาเนี่ย ต้องเป็นฝั่งที่มากับเพื่อนนะครับ พอถ้าเล่นโซโล่แรงค์เนี่ย ผมไม่ค่อยเล่นเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่กดมาด้วยกันเนี่ย เขาก็จะพากันเล่น แล้วก็จะเล่นด้วยกันจะไม่ค่อยดูแครี่เท่าไหร่นะ ผมเนี่ยเป็นบ่อยมากในการโซโล่แรงค์ก็เลยหยิบแครี่ที่มันมี skill หนีเอาตัวรอดได้แต่ถ้าเล่นเป็นทีมแบบผมที่เล่นกับลูกเพจเนี่ย เล่นง่ายนะครับ ให้ลูกเพจเอาตัวที่พาแวนเล่นง่ายๆ เมจมี ซี ซี มี stun โซนง่าย เสี่ยวเซียนลูเมียอะไรพวกนี้แวนมันก็เล่นได้ละ roam เป็นตีมี่ก็ได้ เฮเลนก็ได้ เทนก็ได้นะครับ เป็น roam เลี้ยงซะส่วนใหญ่นะ combo แวนแก๊กก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไปโซโล่เนี่ย โดนยำแน่นอน ความแรงนี่ไม่ได้ใช้เลยครับแรงแต่ว่าไม่ได้ตีก็เท่านั้นนะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ มีแวนในทีมเนี่ย พยายามพาเล่นต้นเกมเยอะๆ ใช้ฮีโร่ต้นเกมให้คุ้มค่านะครับ ถ้าเป็นประโยชน์เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ